รีวิวครับ นะเป็นเสื้อกันแดดนะครับ ก็สีฟ้าสีม่วงนะครับ ผมสั่งสีม่วง ประจำวันเกิดครับ สีประจำวันเกิด ไซส์ M หรือไซส์ L นี่แหละโอเคเดี๋ยวเปิดรีวิว แกะกล่องให้ดูครับ นี่ครับก็เป็นเสื้อกันแดดกัน UV นะครับ ใส่แล้วระบายอากาศได้ดี ยอดฮิตยอดนิยมนะครับ ที่ เด็กโจวัยรุ่นอะไรยังไงเนี่ยหรือ บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะนิยมซื้อสวมใส่ได้นะครับนี่ครับนี่คือข้างนอก นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดผ้าเนื้อผ้าให้ดูนะครับ เป็นไซส์ M นะครับนี่เห็นไหมไซส์ M ครับไซส์ M เนื้อผ้านุ่มครับนุ่มเนื้อผ้านุ่ม ไซส์ M โอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ดู ตอนนี้แหละนะครับ นะ เปิดเลยโอเค นี่จะของ แบรนด์เขานะยี่ห้อเขานะครับนี่ประมาณนี้ โอเคครับ ตัวนี้นี่ แบบมีซิปนะครับแบบมีซิป ซิปรูดเข้ารูดออกแล้วมี hood นะครับเขาเรียกว่าอะไร hood หรือเปล่านี่ hood นะครับ นี่ประมาณนี้ hood เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะ เจ๋งว่ะมีกระเป๋าด้านในนะครับนี่กระเป๋าใส่ สัมภาระนะครับ เล็กๆน้อยใส่มือถือได้นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่กระเป๋า โอเคว้าวสีม่วงนะครับ เบาบาง ใส่แล้วก็น่าจะเป็นแบบนี้ นะครับ เล็ก จิ๋ว โอเค ทำไมเหมือนผู้หญิงวะ ดูนี่ครับก็ใส่อย่างนี้ครับ นะประมาณนี้ โอเค